สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะในหมู่ของวัยเด็ก วัยรุ่น รวมไปถึงวัยผู้ใหญ่คนทำงานครับ ซึ่งเข้ามาใช้บริการในหลากหลายด้านครับ ทั้งการเล่นเกม การแชทพูดคุยต่างๆครับ แล้วก็ทำงานอื่นๆอีกมากมายครับ เอาเฉพาะในเมืองไทยครับก็มีร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่อยู่จำนวนไม่น้อยนะครับ แค่เฉพาะในเขตกทมหรือว่ากรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยก็นับแทบไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับ ผู้ใช้บริการในเมืองไทยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกวัยรุ่น แล้วก็กลุ่มเยาวชนที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีครับ บางรายเนี่ยไม่ได้มาเล่นเกมครับ แต่ก็เข้ามาเกาะเก้าอี้ครับดูเพื่อนเล่น ไม่ก็สอนวิธีการเล่นต่างๆนานาครับเรียกได้ว่าแทบจะแย่งเพื่อนเล่นกันเลยทีเดียวครับ ปัจจุบันร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่แพร่หลายไปแทบทุกพื้นที่ทั่วโลกครับ ทั้งในแถบประเทศตะวันตกครับ ในโซนยุโรปสหรัฐอเมริกา แคนาดานะครับ แล้วก็ทางโซนตะวันออกครับ อย่างทวีปเอเชียทั้งในญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ไทย แล้วก็ประเทศอื่นๆ ในย่านอาเซียนครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ของประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นประเทศทางเอเชียตะวันออกนะครับ ซึ่งมีร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่อยู่อย่างมากมายครับ โดยจะเจาะลึกถึงบรรยากาศและสภาพของร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ในประเทศญี่ปุ่นมาให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับทราบกันครับ ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศในทวีปเอเชียนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองหลวงอย่างกรุง Tokyo นะครับที่เป็นเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความทันสมัย และความศิวิไลซ์ครับอุดมไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและล้ำสมัย และก็ยังมีแฟชั่นที่ฮิตติดกระแสติดลมบนครับแต่ใครจะไปคาดคิดครับภายใต้ความทันสมัยความศิวิไลซ์นั่นเองครับคนญี่ปุ่นก็ต้องเผชิญกับความเครียด และภาวะกดดันที่ค่อนข้างสูงจากการทำงานครับถ้าใครเคยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นครับไปลองสังเกตบรรยากาศในช่วงเช้าๆหรือเย็นๆครับในกรุง Tokyo นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยบริเวณตรงสถานีรถไฟครับเช่นรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดินเนี่ยจะเห็นภาพความวุ่นวายครับผู้คนเนี่ยต่อแถวกันรอไปทำงานอย่างมากมายครับหลายชีวิตเนี่ยยอมที่จะขึ้นไปเบียดเสียดยัดเยียดกันบนรถไฟครับเรียกว่าแน่นยิ่งกว่าปลากระป๋องเลยทีเดียวครับเพื่อไปทำงานให้ทันครับทำให้เจ้าหน้าที่ประจำสถานีเนี่ยต้องออกแรงดันผู้คนให้เข้าไปในรถไฟให้ได้ครับเพื่อให้รถไฟทำการปิดประตูให้ได้ ภาพแบบนี้เนี่ยเป็นภาพที่เห็นกันจนชินตาครับในช่วงเวลาเร่งด่วนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ และด้วยสภาวะการทำงานที่มีความกดดันสูงขนาดนี้นะครับทำให้ผู้คนบางส่วนของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะทนต่อแรงกดดันเหล่านี้ได้ครับต้องกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ไปโดยปริยายครับหลายชีวิตต้องกลายไปเป็นคนไร้บ้านครับหรือว่าพวกโฮมเลสครับไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่ง อาศัยนอนตามข้างถนนข้างทางครับหรือบริเวณที่มีผู้คนเดินผ่านกันอย่างพลุกพล่านครับเช่นตามสถานีรถไฟเป็นต้นนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยก็เป็นปัญหาที่มี กันอยู่แทบทุกประเทศทั่วโลกครับ ไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นเองในเมืองไทยเราเอง รวมไปถึงประเทศใหญ่ๆหลายประเทศครับ ก็มีปัญหาคนไร้บ้านด้วยเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางรายนะครับก็กลายเป็นคนตกงานครับ หรือบางคนเนี่ยก็ยังมีงานทำอยู่ครับ แต่ก็เป็นงานที่เรียกว่างานชั่วคราวครับได้แค่แรงถูกๆครับ และยังรวมไปถึงพวกที่ต่อต้านสังคมอย่างรุนแรงด้วยครับ เช่นพวกฮิคิโคโมริครับที่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปพบเจอผู้คนนะครับ เมื่อมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมญี่ปุ่นนะครับ สถานที่ที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนไร้บ้าน หรือว่าพวกที่มีงานทำแบบชั่วคราวครับ ได้ค่าจ้างแบบถูกๆ ก็คือร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ครับ ซึ่งมีกระจายอยู่แทบทั่วพื้นที่ของกรุง Tokyo เลยทีเดียวครับ แล้วก็อยู่ในย่านดังๆของกรุง Tokyo ครับ เช่นย่านชินจูกุ ย่านชิบูย่า รวมไปถึงย่านไฮคิระบาร่านะครับ โดยร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่เหล่านี้เนี่ยจะมีการเขียนโฆษณาโปรโมชั่นที่ชวนดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการครับ ด้านหน้าร้านมีการประดับไฟแสงสีที่สวยงามครับ ส่วนบรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็จะแบ่งเป็นห้องแบบส่วนตัวนะครับ เป็นห้องขนาดแคบๆเล็กๆนะครับสำหรับใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบคนเดียวนะครับ ในห้องก็จะมีเก้าอี้ครับที่สามารถปรับเอนเอาไว้นั่งไว้นอนแบบสบายๆได้ครับ รวมไปถึงการมีโต๊ะวางจอคอมพิวเตอร์ครับ บางร้านเนี่ยอาจจะมีตู้เล็กๆเอาไว้ให้ใส่ของนะครับ แล้วก็สัมภาระต่างๆ รวมไปถึงอาจจะมีไม้แขวนเสื้อด้วยนะครับ โดยลักษณะของร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ในญี่ปุ่นที่เป็นเช่นนี้เนี่ยก็เพราะสภาพสังคมในกรุง Tokyo นั่นเองครับ มีผู้คนหลายชีวิตครับในกรุง Tokyo ที่ไม่มีบ้านอยู่ กลายเป็นคนไร้บ้านนะครับ การที่จะไปเช่าห้องพักหรืออพาร์ตเมนต์เนี่ยก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะแพงครับ ค่าครองชีพในกรุง Tokyo นั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่งร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่เหล่านี้เนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่ดีครับกับบุคคลที่เรียกว่าเป็นคนไร้บ้านครับ โดยราคาสำหรับการค้างคืนหรือแบบเหมาแบบข้ามวันเนี่ยก็ไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ อันนี้คือแบบร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่แบบถูกๆนะครับ สำหรับผู้ที่มาอาศัยนอนอยู่กินในร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่แบบนี้เนี่ยก็จะมีทุกเพศทุกวัยนะครับ มากที่สุดก็คือกลุ่มคนวัยทำงานอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปครับ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานที่แบบใกล้เกษียณนะครับ ก็คืออายุ ห้าสิบ ถึง ห้าสิบเก้า ปีครับ ถึงแม้มันจะกลายเป็นที่อยู่ของคนไร้บ้านครับ แต่คนไร้บ้านกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่มีงานทำครับ พวกเขามีงานทำครับ แต่ได้เงินค่อนข้างน้อยครับ ไม่พอที่จะไปอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือว่าหอพักต่างๆครับ นี่จึงเป็นเหตุผลหลักครับที่ทำให้พวกเขาเลือกมาอยู่กินนอนในร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่นะครับ ส่วนบรรยากาศนอกห้องก็จะถูกจัดสรรเป็นอย่างดีครับ มีการแบ่งเป็นห้องๆดูเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ บางร้านเนี่ยก็จะมีทีวีไว้คอยบริการลูกค้านะครับ ซึ่งจะมีช่องทีวีของญี่ปุ่นเนี่ยให้ได้รับชมกันนะครับ ส่วนจุดอื่นๆที่มีไว้บริการเนี่ยก็จะมีตู้ล็อกเกอร์ครับ เอาไว้ใส่ของส่วนตัวครับสำหรับผู้ที่พกสัมภาระติดตัวมาค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งเขาจะคิดราคาค่ากุญแจล็อกเกอร์เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย เยนครับ หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบ บาทครับ นอกจากนี้ก็ยังมีห้องสุขาและก็ห้องอาบน้ำครับ ที่เอาไว้คอยบริการลูกค้าที่จะมาอยู่แบบนอนค้างคืนหรือว่าแบบเหมาข้ามคืนนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีบริการซักผ้าครับ โดยการใช้เครื่องซักผ้าแบบอัตโนมัติครับ มีจุดไว้สำหรับการล้างหน้าแปรงฟันครับ ซึ่งนอกจากที่จะมีห้องอาบน้ำห้องสุขา จุดซักผ้านะครับ แล้วก็ห้องที่เอาไว้ใช้ล้างหน้าแปรงฟันไว้คอยบริการลูกค้าแล้วเนี่ย อีกจุดหนึ่งครับที่มีไว้บริการลูกค้าก็คือจุดของเครื่องดื่มนะครับ ซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ น้ำเปล่า น้ำชานะครับ รวมถึงพวกกาแฟต่างๆครับ นี่ก็คือตัวอย่างของจุดที่ให้บริการเครื่องดื่มครับ ในร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีไมโครเวฟครับที่จะเอาไว้ใช้ในการอุ่นอาหารนะครับ ซึ่งอาหารก็จะเป็นเมนูข้าวแบบใส่กล่องครับ ที่เราเห็นได้ตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่นครับ แล้วก็มีเมนูอาหารให้เลือกกันอย่างหลากหลายมากมายนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังเอาใจคนรักการอ่านด้วยครับ เพราะมีหนังสือพวกมังงะ หนังสือพวกอนิเมะเอาไว้บริการครับ ซึ่งสามารถเลือกอ่านกันได้แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ดูแล้วก็เป็นความจริงที่โหดร้ายนะครับที่เกิดขึ้นกับสังคมญี่ปุ่น ที่ร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่เนี่ยต้องกลายมาเป็นบ้านแบบชั่วคราวของกลุ่มคนไร้บ้าน แม้กลุ่มคนพวกนี้เนี่ยพวกเขาจะมีงานทำแต่ก็ได้เงินแบบน้อยนิด เงินแบบจำกัดครับ ซึ่งก็ไม่พอในการไปซื้อบ้าน ในการไปเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่นะครับ พวกเขาจึงต้องตัดสินใจมานอนกินอยู่ตามร้านอินเทอร์เน็ตครับ ซึ่งราคาแบบเหมาข้ามวันเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่ถ้าเลือกได้นะครับ ก็คงไม่มีใครหรอกครับ ที่อยากจะมานอนในที่แคบๆเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในปัญหาสำคัญเลยครับของสังคมญี่ปุ่นครับ ที่ดูจะมีความทันสมัย ความก้าวหน้า เต็มด้วยความศิวิไลซ์ครับ แต่ในกรุง Tokyo ก็ยังมีคนจำนวนมากครับ ที่ไม่สามารถสู้กับแรงกดดัน ความคาดหวังต่างๆของสังคมได้ทำให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตที่เลื่อนลอย และก็ดูหมดสิ้นหนทาง เอาละครับสำหรับเรื่องราวของร้านอินเทอร์เน็ทคาเฟ่แหล่งพักพิงของคนไร้บ้านในประเทศญี่ปุ่น ก็คงมีประมาณนี้นะครับ มีข้อผิดพลาดประการใด ผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผม MarkMetalFootballTravel คงต้องขอตัวลาไปก่อน และขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ